พันธมิตร
เรื่องสามนักเตะเนาะ
ค่ะ
ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ย คือความตั้งใจเนี่ยคือรู้นะว่าถ้าเรา
ค่ะ
ออกข่าวไปเนี่ยมันกระทบกับน้องแน่อันนี้คือในมุมสื่อมวลชนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือมันไม่ได้อยากทำจุดนั้นหรอกแต่ว่าในมุมของสโมสรเนี่ย เขาต้องการความเด็ดขาด
อืม
ไอเราเองเนี่ยก็ต้องขอบคุณนายกเกียร์ด้วย
ค่ะ
นะครับคือนายกเกียร์ประธานสโมสรคุณทรงเกียรติลิ้มอรุณรักษ์
ค่ะ
คือผมว่า ในมุมคนจ่ายตังค์อ่ะเป็นเจ้านายอ่ะเขาก็อยากให้นักฟุตบอล
อืม มีวินัยอะเนาะ
มันอยู่ในเต็มที่แล้วกฎเขาออกไปแล้วว่า
อืม
ไปได้นะ
ค่ะ
ซ้อมเสร็จแล้วเนี่ยไปได้แต่ขอเลยว่าเขาใช้คำว่าเคอร์ฟิวขอเลยว่าอย่าออกไปไหน
อืม
ก่อนหลัง5 ทุ่ม
อืม
เพราะว่า
มีเวลา
คือมันอยู่ในช่วงก่อนคือก่อนแข่งเนี่ยผมว่าไม่ควรคราวนี้มันมีข้อความบอกว่าเฮ้ยต่างชาติก็เป็นอย่างนี้มันมีไอ้ก่อนและหลังมีแต่คุณคิดว่าคุณอยากให้นักบอลเราเป็นแบบไหนล่ะ
ใช่ มีอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
คือไอ้กินได้เล่นได้เนี่ย มันมีแต่ถามว่าอนาคตเนี่ยมันจะอยู่ได้กี่ปีเรื่องคุณภาพเนี่ยคือผมไปถามมาเนี่ยมันไม่มีหรอกกินเหล้าเล่นได้สุดท้ายอ่ะพอขึ้นหลักสามอ่ะร่างกายมันดาวไปเร็วหมด
มันห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วเรื่องพวกนี้ ใช่ ใช่
เพราะนั้นเนี่ยเขาออกกฎมาแล้วพอนักกีฬาไปแหกกฎ พี่เจต้องขออนุญาตที่จะต้องนำเสนอข้อมูลเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของประจวบอย่างเดียว
ค่ะ อืม
มันเป็นเรื่องที่ทำให้สะเทือนวงการ และมันทำให้นักฟุตบอลไทยหลายๆคนที่อาจจะมีพฤติกรรมแบบนี้
ใช่
หยุดซะ หรือลดน้อยลงหรืออย่าไปทำในที่สาธารณะเพราะว่า
อืม
เอาจริงเนี่ยจะบอกว่าไม่ดังเลยก็ไม่ใช่นะคนดูบอลไทยเนี่ยผมว่าเขารู้จักนะ
ใช่ค่ะอย่างน้องพันธมิตรก็เพิ่งติดทีมชาติเหมือนกัน
เขารู้จัก แล้วมิซูเองเนี่ยก็เพิ่งทีมชาติด้วยแต่โอเครายละเอียดผมไม่รู้ว่าเขาไปนั่งกันเนี่ยเขาไปดื่มกันขนาดไหนยังไงไม่
อืม ค่ะ
ได้เห็นภาพชัดเจนนะครับแต่จริงๆอ่ะเอาเป็นว่า เอาว่าผมเห็นแล้วกันนะ
อืม
ผมเห็นรูปแล้วกันนะครับเพราะว่าร้านลิซึมเนี่ยผมไปบ่อย
<laughs>
คือบังเอิญด้วย
ตกที่เราซะอีก
คือก็อย่าไปกินร้านนี้แล้วกัน
พี่ทีบอกพี่เมื่อกี้พี่ทีบอกว่าเดี๋ยวกลับไป hang out กันเดี๋ยวกลับไป hang out กัน
เมื่อกี้พี่เซลคอมเมนต์มา
คือที่คุณเบามากนะ คือคุณกินจนแบบโอ้โห ผมไปญี่ปุ่นเดี๋ยวผมเห็นคุณแต่ละวันเลยผมเหนื่อยใจแทนคุณจริงเลยนะครับโอ้
นี่
นี่
เดี๋ยวกลับไปแฮงเอาท์ครับผม
ยังอุตส่าห์แวะมาดูอีก นะคือตอนนี้คุณเอาตัวเองให้รอดก่อน เดี๋ยวผมดูตัวเองนะครับ
<laughs>
ความสัมภาษณ์ยังด่วน
โอ้โห เอาเรื่องนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวที่สั่งก็มาทำให้เราปวดเลยคราวนี้ น้องสามคนก็คือในมุมของเป้เนี่ยนพพลเนี่ยเขาต้องโดนเพราะว่า
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ คือคนน่าจำได้คือเขามีประเด็นแบบนี้เรื่องนี้เลยที่นครราชสีมา
อืม เหมือนโดนเหมือนกัน
ต้นสังกัดเก่าแล้วโคราชเขายกเลิกสัญญา
อืม
ยกเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนั้นก็โอกาสสูงที่อาจจะไม่มีทีมนะหรือว่าจะไปอะไรก็ว่ากัน
ค่ะ
ประจวบก็หยิบยื่นมือเข้ามาให้
อืม
โดยนายกเกียร์เนี่ย ก็เป็นประธานสโมสรเนาะก็ต้อง support ว่าเฮ้ยเอามา ให้โอกาส แล้วมีเซ็นในสัญญาว่าถ้าคุณผิดอีกเนี่ยสโมสรมีสิทธิ์จะยกเลิกอะไรก็ว่าไปรายละเอียดผมไม่ทราบนะแต่ผิดอันเนี้ยชัดเจนกลายเป็นว่าน้องผิด กับเหตุการณ์เดิมอันนี้โดนเต็มๆต้องยกเลิกสัญญาแต่ว่าในเคสของมัธมิตร
ใช่
กับโก้ ประสิทธิ์จันทุมเนี่ย คือเหมือนเป็นเหตุการณ์ครั้งแรก
ค่ะ
เขาก็เลยแบบเป็นมาตรการว่างั้นเดี๋ยวตัดเงินเดือนแล้วกันเท่าที่ผมทราบนะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะดูว่าโค้ชเตี้ยจะเอาไงต่อเช่นบทลงโทษของในทีมโค้ชเตี้ยวางยังไงในฐานะผู้ฝึกสอนเช่นจะแบนเกมหน้าไหมไม่ต้องลง
อืม
หรือว่าจะส่งลงอยู่แต่อาจจะแบบ ลงโทษทางวินัยยังไงอันนั้นผมไม่รู้
อืม
ซึ่งอันนี้มันเป็นสารจากนายกเกียร์ซึ่งเป็นประธานสโมสรมา
ค่ะ
คือในมุมผมเนี่ยผมแค่จะบอกว่า3คนเนี่ย ผมเชื่อว่า บทเรียนสำหรับบางคนเป็นครั้งแล้วครั้งเล่า
ใช่
สำหรับบางคนเป็นครั้งแรกและจะเป็นครั้งเดียว ผมเลยมองว่าการนำเสนอข่าวนี้ปุ๊บเนี่ย มันทำให้หลายสโมสรต้องตระหนักถึง
อืม
นะครับว่าอย่าไปกินเหล้าที่ร้านลิซึมเพราะว่าผมอยู่ตรงนั้นคือมันดันมีคนรู้จักเยอะ
ไม่อันนี้ ในคอมเมนต์เราแซวด้วยว่าอ๋อรูปเนี้ยพี่เจลแล้วปัดถ่ายหรือเปล่าที่รูปหลุดออกมา
คือ เอางี้ ความซวยก็ คือแฟนผมเนี่ย
ค่ะ
มิ้นเนี่ย คือ เขาก็คนเชียงใหม่เนาะ
อ่าใช่
คือร้านเนี้ยมันดันเป็นร้านของ เขาเรียกอะไรนะ แฟนของเพื่อนเขาที่ไปเป็นผู้จัดการร้านอยู่
อื ม
ประเด็นมันก็คือ
โห โลกกลมมากเลย
โลกกลมเมื่อไปทุกร้านมันก็ไปร้านอื่นพอไปร้านนี้มันก็เห็นคลิปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจจะไปลงหมดแล้ว
อืม
แต่ว่ามาตรการสโมสรเนี่ยเขาออกมาแล้ว
ใช่
คือผมไม่ได้ไปบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้นะผมไม่ได้แจ้งสโมสรสโมสรเขาเห็นเองนะ
อืม
สโมสรเขาเห็นเองนะอันนี้เป็นประเด็นก่อนไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าคือว่าเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเอาจริงเราไปลงข่าวเนี่ย
ค่ะ อืม
เหมือนเราไปฆ่าน้อง
ใช่
เข้าใจป่ะแต่อันนี้สโมสรเขาแจ้งมาเลยว่า อ่ะถ้าคุณโอเคผมโอเคอยู่แล้วผมอยากให้สโมสรมันเดินไปข้างหน้าไม่อยากให้นักเตะที่แบบว่าไร้วินัย
ค่ะ อ๋อ
แบบต้องมีบทลงโทษ
ค่ะ
ก็ ออกข่าว
อืม
ซึ่งบอกว่า
ก็เป็นบทเรียนไป
ในมุมของน้องๆที่ยังได้อยู่ต่อเนี่ยก็เป็นบทเรียนแล้วกัน
ใช่
นะครับทีมอื่นด้วย มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมฟุตบอลมันเปลี่ยนไป
อืม
นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะกลายว่าผมเห็นแล้วเวลาลงข่าวเนี่ย คือ คอมเมนต์มาเราก็รู้สึกไม่ดีที่บอกว่า เฮ้ย เข้าใจแล้วทำไมต้องเป็นโควต้า7+2 เพราะนักบอลไทยเป็นอย่างนี้
อืม
มันไม่ใช่คำว่านักบอลไทยเป็นอย่างนี้มันมีคนที่ดีและไม่ดีในทุกสังคมคนที่เดินก้าวพลาดคนที่อาจจะ หรือว่าสมมติเขาไปเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ดื่มก็ได้อาจจะไปนั่งแต่ว่ามันผิดกฎคือ
เออใช่คือ อย่าเหมารวมดีกว่า
มันผิดกฎคือเขาบอกว่า5 ทุ่มอย่าออก
อ่า
แล้วคุณออกแค่นั้นมันก็ผิดเท่านั้นเองนะครับก็เป็นที่มาว่าหลังจากนี้ผมว่าทุกสโมสรคงมาตรการเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็นักเตะเองก็ต้องระแวดระวังมากขึ้นนะ
ใช่ ใช่ นี่เขาถามว่าคนบิงไทยถามว่ามันควรไป Warm Up ใช่ป่ะพี่ Warm Up คือร้านไหนคะพี่เจ
ฮะ
วอร์มอัพคือร้านไหนอะ
warm up เหรอ warm up ก็โดนกูอีกแหละสุดท้ายน่ะอย่า
นี่
<laughs> ก็คือโลกกลม
เลย
นี่
เหมือนกัน
มาเลยเจ้าตัวมา
ไหนๆคุณพูดเนี่ยผมบอกได้ไหมว่ากินเหล้าก่อนแข่งหรือมีซ้อมจบทุกอ๋อ กินเหล้าได้ไหม
พิธีนะครับพี่พิธี
อ๋อโอเคคุณที่บอกว่าไหนๆคุณพูดผมบอกได้ไหมว่ากินเหล้าก่อนแข่งหรือมีซ้อมอ๋อ
อืม
จบทุกคนครับแต่ออกก่อนวันที่เรา
จะได้หยุดไม่ผิด
จะได้หยุดไม่ผิด
อ๋อโอเคโอเคอ่ะผมลืมเสริมอันนี้ขอบคุณคุณทีด้วยคืออย่างนี้
ค่ะ
อะไรที่บอกไว้ก่อน คือทุกสโมสรเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาสติ๊กว่าโอ้โหปีหนึ่งคุณไม่ดื่มไม่กินเนี่ยผมว่าไม่ใช่เนาะแต่ว่า
อ๋อไม่ใช่หรอก
ไม่ดื่มไม่กินได้
ใช่
ไม่ดื่มไม่กินได้ มันเป็นเรื่องแบบที่ดีมากๆแต่ในมุมห่นึ่งคือถ้ามันมีสังคม
ใช
อย่างน้อยก่อนเนี่ยไม่ได้คือคุณทำกล้ามเนื้อมาเนี่ยแล้วคุณไปดื่มเนี่ย
ใช่
มันเล่นได้แหละ
อืม
แต่ถามว่ามันดีกว่าไหมถ้าคุณมีระเบียบวินัย อันนี้ไม่ได้พูดถึงเคสของประจวบไปแล้วนะพูดถึงภาพรวมว่าเห็นคุณทีพูดมาพอดีผมว่าผมก็เห็นด้วยแต่หลังเนี่ยฉลองอะไรกันหน่อยคุณก็เห็นภาพฟุตบอลนอกอ่ะได้แชมป์อ่ะ
ก็มีอยู่แล้วใช
มันก็เปิดแชมเปญดื่มกินกันเห็นกันเลยเพราะว่าสุดท้ายเขารู้เวลาแต่เวลาพักปุ๊บเนี่ย
่
เขาต้องดูแลร่างกายนะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าบอลเตะจบเสร็จปุ๊บ เขาสั่งพัก3วัน ขออนุญาตนะ
เอาเลย
แดกแม่ง3วันเลยขออนุญาตอันนี้พูดแบบภาษาชาวบ้านเลยคือก็ไม่ใช่คืออันนั้นคุณก็ต้องแบบเฮ้ย
<laughs>
แบบชัดหน่อย
มันต้องรักตัวเองหน่อย
และข่าวเนี้ยประเด็นคือเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด3คนเนี้ย นายกเกียร์ดันไปเห็นเองอะสิ
เอา
ไม่ใช่พี่เจลปัดอยู่ที่ลงข่าว
ก็โถใช่
ไม่ผมเขียนไปแล้วเพราะว่าผมก็ต้องสอบถามสโมสรปรากฏว่านายกเกียร์เขาบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนเห็นเอง
อืม
แล้วพอเห็นแล้วความรู้สึกเป็นยังไงแล้วก็แก้ประเด็นนึงคนก็ไปบอกอีก แล้วนายกไปอยู่ในลิซึมได้ยังไง
<laughs> ใช
ผมถาม่หน่อย ก็นายกเขาลงไปเตะบอลไหมล่ะ
<laughs>
เขาไม่ใช่นักบอลอาชีพ
ใช
มีคนคอมเม่นต์บอกว่าทีซังไม่ได้โดนยกเลิกสัญญานะครับเพราะกินที่ห้องทีซัง
พี่ทิสา
โอ้ที่สั่งไม่ต้องพิมพ์เยอะหรอกเดี๋ยวโดนดักกว่าเดิมแต่คนเริ่มมาแล้วเนี่ยคอมเมนต์เดี๋ยวทัวร์ลงที่สั่ง
เดี๋ยวผมขอสุภโชคปิดท้ายหน่อยครับพี่เจสำหรับวันนี้
ก็ คือสุดท้ายอะเรื่องนี้เอาเป็นว่ามันเป็นบทเรียนแล้วกัน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ ผมว่าหวังว่ามันจะดีขึ้นหวังว่าจะดีขึ้นคือเราก็ผ่านเหตุการณ์ในอดีตมาเยอะเอาจริงๆนะเจอหมดแล้ว
อืม
ทั้งก่อนรายงานตัวเข้าแคมป์ทีมชาติยืนฉี่หันมามองด้วยกันอ้าว มึงไม่เข้าแคมป์ทีมชาติพวกนี้เหรอเนี่ยมันคือมีมาเยอะแล้วแบบช่วยกันมาก็มีเยอะแต่ว่าอันเนี้ยพอสโมสรเขาเห็นเนี่ยโดนลงโทษเนี่ยเราก็ปฏิเสธที่เราจะต้องออกข่าวตรงนี้
อ๋อ อืม
ไม่ได้นะครับซึ่งมันเป็นมาตรการที่ผมว่าเขาไม่ต้องการแค่บอกว่าประจวบทำหรอกเขาต้องการให้รู้ว่าเฮ้ยสโมสรไทยมันก็มืออาชีพนะ มันไม่ได้ปล่อยปละละเลยถ้ามีมาตรการนี้มันก็ต้องกล้าจะลงโทษก็ชื่นชมประจวบนะครับแล้วก็ชื่นชมทุกทีมที่อาจจะมีมาตรการแบบนี้แต่ว่าไม่ได้บอกเรา
ใช่ นี่ เขาไม่เขาถามว่าเมื่อก่อนนักบอลเมาแล้วขับยังก็ยังมี
ใช่ใช่คือมัน
แล้วก็ที่ เป็นข่าว
ใช
เราไม่อยากให้เหตุการณ์ไปถึงขนาดนั้นไง
่ ใช่ค่ะ
แล้วเราเป็นห่วงนักกีฬาทุกคนว่าโอเคคุณเกิดอุบัติเหตุขออนุญาตนะเสียชีวิตจบที่คุณ
อืม ใช
มันไม่ใช่แค่นั้นนะครอบครัวคุณหลังบ้านเป็นยังไงถูกปะ
่ พี่ทีมาอีกไปผิดร้านซายูริสึอันนี้หาได้มะ
เนี่ย ก็ไปเปิดวาร์ปเอาทีละที่ก่อนตอนนี้ไปช่วยไอ้ warm up ไอ้ไม่ไอ้
เฮ้ยวอร์มอัพ
ลิซึมก่อนไปช่วยลิซึมก่อนก็ไปโปรโมทลิซึมให้เขาเดี๋ยวไอ้ตรงนี้เดี๋ยวว่ากัน
อ่า
แหม ที่สั่งนี่ก็
มีหลายร้านซะด้วย
โอ้เหนื่อยใจจริงวันนี้แล้วสงสัยคงไม่ซ้อมมันในแกมาตรงนี้ได้เนี่ยอ๋อพอดีลืมไปญี่ปุ่นเนี่ย
แกดูวะ
อ๋อญี่ปุ่นพอดีมันเวลาที่นู่นมันทุ่มนึงญี่ปุ่นมันก็ไปสัก3 ทุ่มแล้ว
อืม
ญี่ปุ่นก็ 3 ทุ่ม 20แล้ว2 ชั่วโมงอันนี้เลิกซ้อมแล้ว เลิกซ้อมแล้ว
ถึงมาว่างมาดูเราได้
โอเคที่สร้างมา โอเคมา
<laughs> ชน
คาราบาวหน่อยมา
ชนจริง
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ